สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ยายาจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะพี่ยายาจากประเทศอังกฤษค่ะเฮ็ดระบบออนไลน์ tsw จ้าแล้วก็เป็นผู้ ตัวแทนผู้สาวสินงามนะคะเห็นใส่ชุดสวยๆนี่นะคะก็คือพี่ยายาเป็นตัวแทนขายนะผู้ใดสนใจก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้มื้อนี้พี่ยายานะคะมาแบ่งปันเรื่องดีๆค่ะทุกคนขานะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฉันเฮ็ดงานมาอุ้ยเฮ็ดงานมาโดนมากเลยเฮ็ดงานมายี่สิบ สามสิบปีเป็นหยังคือบ่มีเงินเก็บกับเขาจักเที่ยบางคนนะคะอายุเข้าปูนนี่แล้วสามสิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าสมควรสิมีเป็นล้านนะมีเงินเก็บเป็นหลักล้านได้แล้วหรือจับเงินหลักล้านได้แล้วนะคะมันเป็นหยังมันอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องเป็นหยังเฮาคือบ่มีเงินเก็บเป็นหยังเฮาคือบ่มีเงินหลายคือเพิ่นเอาเป็นหยังฉันเฮ็ดงานหนักหนักเป็นหยังฉันฉันคือบ่มีเงินจักเที่ยนะคะวันนี้นะคะทุกคนสิได้รู้คำตอบว่าเอ้ามันเป็นหยังมันอาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องการที่เฮาสิมีเงินเก็บนี่เฮาต้องเฮาต้องอ่าคิดดีเด้พี่น้องเฮาต้องคิดดีนะมีความรู้สึกดีมีความคิดดีนะคะมีความสุขกับการเฮ็ดงานเอาไปเฮ็ดงานนี่เฮาต้องมีความสุขเด้บางคนไปเฮ็ดงานด้วยโอ้ยขี้คร้านไปเฮ็ดงานบางคนนะบ่อยากไปเฮ็ดงานคือผิดกันกับหมู่ร่วมงานเอาหมู่ร่วมงานนินทาก็โอ๊ยบ่ถูกกันจังซี่นะคะมันอาจจะเฮ็ดให้มีปัญหาหลายอย่างถ้าเฮาไปเฮ็ดงานด้วยความสุขเบิกบานเอาเขาจ้างเฮา สองหมื่น เฮาเฮ็ดงาน เป็นแสนจังซี่นะคะเฮาสิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเงินก็สิไหลเข้าคนประเภทนี้กับพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เฮาสิมีเงินเก็บหรือบ่มีเงินเก็บมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเฮาพร้อมนะคะวิธีคิดมันต้องได้วิธีคิดต้องถูกต้องนะคะถ้าเฮาคิดคือเก่าแบบเดิมๆเงินเฮาก็คือเก่าอ้าวยืมเจ้านี้มาโปะเจ้านี้ยืมนี้เจ้านี้ไปโปะนี้เจ้านั้นนะก็คือเก่าบ่มีเงินเก็บเฮ็ดจังได๋ก็บ่มีเงินเก็บกับพี่น้องเฮ็ดงานหนักปานใดก็บ่มีเงินเก็บหรือบางคนทำงานใส่ร่างกายนี่ทำงานบ่เคยพักผ่อนเลยทำงานหาเงินงกงกงกนะคะหาเงินงกงกงกบ่หาความสุขให้เจ้าของจักเที่ยบ่เคยให้รางวัลเจ้าของจักเที่ยเอ้าบัดนี้นะคะเงินเจ้าของหามาได้ก็เอาไปจ่ายดูแลร่างกายในโรงพยาบาลแบบนี้มันก็บ่ถูกต้องค่ะพี่น้องการที่เฮาสิมีเงินเก็บบ่มีเงินเก็บมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดเฮาและก็เฮาจะต้องดูแลตัวเองดีๆพร้อมค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่ยายามาแบ่งปันสามเคล็ดลับค่ะสามเคล็ดลับที่สิเฮ็ดให้เฮามีเงินเก็บนะสิเฮ็ดให้เฮาดึงดูดเงินเข้าง่ายๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจสิบ่ฮู้ว่าเอ้ามันมีสาเหตุแบบนี้อยู่บ่เอ้ามันเป็นแบบนี้บ่เอื้อยเอ้าแม่นค่ะนะคะมันมีสาเหตุนะคะมาจากพูดแต่สมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยกับกับเป็นได้ค่ะพี่น้องนะมันเกิดจากความเชื่อเกิดสาเหตุเลยเกิดจากครอบครัวพร้อมค่ะเกิดจากครอบครัวสะสมนะคะปลูกฝังมาหรือเกิดจากการที่เฮาเรียนมาจากโรงเรียนเกิดจากเพื่อนฝูงเกิดจากที่ทำงานนะคะสะสมไปเรื่อยๆจนเป็นเฮาหล่อหลอมมาเป็นเฮาจนปัจจุบันนี้ค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะการที่เฮาสิดึงดูดเงินนะคะสามเคล็ดลับเลยนะคะเคล็ดลับที่หนึ่ง หนึ่งเลย ตามที่พี่ญาญ่าเกริ่นมาจิตใจของเฮาจะต้องพร้อมที่สิมีเงินก้อนใหญ่ค่ะพี่น้องจิตใจเฮาพร้อมที่สิมีเงินก้อนใหญ่นะคือจิตใจเฮานี่มันต้องพร้อมจิตใจนี่มันจะต้องถูกต้องวิธีคิดมันต้องถูกวิธีคิดมันต้องเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีคิดดีคิดบวกในทางบวกบ่แม่นคิดแต่เรื่องลบคิดแต่เรื่องลบเงินก็หายตลอดค่ะพี่น้องนะบ่มีเงินเก็บดอกผู้ใดคิดแต่เรื่องลบๆนะคะเพราะว่ามันดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามาเฮ็ดให้เสียเงินถ้าเฮาอยากดึงดูดเงินนะคะเฮาต้องวิธีคิดของเฮาต้องเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องเป็นความรู้สึกดีคิดดีคิดบวกเอ้าไปเฮ็ดงานนะคะไปเฮ็ดงานก็ต้องให้อู้เจ้านายเนี่ยเขาฮักนะเฮ็ดงานเกินคุ้มค่ะพี่น้องจ้างหมื่นหนึ่งเฮ็ดห้าหมื่นเฮ็ดเป็นแสนจังซี่บ่แม่นว่าเขาจ้างหมื่นหนึ่งเฮ็ดห้าพันจังซี่ก็บ่มีไผอยากจ้างเฮาต่อเฮาก็บ่มีเงินเก็บคือกันค่ะพี่น้องการที่เฮาสิมีเงินเก็บก้อนใหญ่น่ะมันสามารถที่จะเกิดจากความคิดของเฮาต้องสามารถที่จะรักษาเงินก้อนนั้นได้พร้อมถ้าวิธีคิดเฮาบ่ถูกต้องเฮาก็บ่สามารถรักเงินรักษาเงินก้อนใหญ่ได้คือกันกับสำล้อถูกหวยค่ะพี่น้องสำล้อถูกหวยนะคะสำล้อถูกหวยจังซี่นะคะอ่าอันนี้เปรียบเทียบเด้อนะเปรียบเทียบให้ฟังคือถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจังซี่ เงินแป๊บเดียวก็หายเกลี้ยง เพราะอิหยังเพราะว่าวิธีคิดเพิ่นบ่ได้เอาวิธีคิดบ่ได้บ่สามารถที่จะเอาเงินไปต่อเงินได้บ่สามารถที่จะเก็บเงินได้เอาซื้อฟุ่มเฟือยซื้อโน่นซื้อนี่คือเฮาบ่เคยมีเฮาก็ซื้อซื้อซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาย้านบ่ขอผู้นั้นมาผู้นี้มาให้ให้ให้โดยที่บ่มีวิธีการบริหารการเงินเฮาบ่รู้จักวิธีการบริหารการเงินจังซี่เงินเฮาก็มันก็หายไปค่ะพี่น้องถ้าเฮาอยากรู้วิธีบริหารเงินแบบใดให้เฮาไปอ่านหนังสือพ่อสอนพ่อพ่อพ่อโลก <laughs> พี่ยาวยาวไปแล้วพ่อรวยสอนลูกค่ะนะแล้วก็เงินสี่ด้านงานสี่ประเภทไปอ่านนะเพิ่นจะมีวิธีบอกการเก็บเงินการเอาเงินไปเฮ็ดแบบใดที่สิเฮ็ดให้เงินเฮามันมันเติบโตได้แบบนี้เฮาเฮาต้องอ่านหนังสือพร้อมเด้พี่น้องเฮาต้องพัฒนาเจ้าของต้องหาหนังสือมาอ่านพร้อมพัฒนาสมองเฮาให้สมองเฮามันมีรอยยักหลายขึ้นนะคะการที่เฮาการที่ เฮามีเงินก้อนใหญ่ได้โดยที่เฮาสามารถที่จะเก็บหรือสามารถที่จะบริหารเงินได้มันเกิดจากวิธีคิดเฮาแล้วนะคะ การที่เงินมันหายไปบางคนเอามีเงินเก็บแล้วเงินหายไปบ่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่จังซี่มันเปรียบเหมือนกับธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติน่ะก็คือเหมือนเปรียบเหมือนธรรมชาติที่เด็กน้อยเอาเด็กเด็กน้อยบ่สามารถแบกของที่หนักๆได้อะคือกันเปรียบเหมือนกับเด็กน้อยที่บ่สามารถแบกของหนักๆได้คือกันการที่คนที่บ่ทันได้มีความคิดที่พร้อมอ่ะมีเงินจำนวนมหาศาลจังซี่เอาถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆจังซี่เงินก็หายไปเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติเลยถ้าเฮาบ่รู้การบริหารเงินจังซี่เฮาบ่รู้วิธีบริหารเงินเก็บเงินจังซี่มันก็ต้องเงินหายอันธพาลหายไปเดี๋ยวก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่โดยบ่มีรายรับรายจ่ายจังซี่เงินก็หมดไปพี่น้องสิมีเงินหลายปานใดก็หมดได้นะคะแล้วก็วิธีที่สองค่ะวิธีที่สองเลยก็คือ ก็คือบ่ใช้พลังงานด้านลบขับเคลื่อนการหาเงินของเฮา ห้ามใช้พลังงานลบขับเคลื่อนการหาเงินของเรามันเป็นเรื่องแบบที่ละเอียดอ่อนเลยค่ะพี่น้องมันเกิดจากการที่เราถูกปลูกฝังมาตอนน้อยๆพ่อแม่เราอาจจะบอกว่าใช้เงินประหยัดประหยัดแหน่เงินมันบ่ได้หาง่ายเดะเงินบ่ได้มันบ่ได้ปลูกแบบต้นไม้เดะที่มันงอกขึ้นมาพ่อแม่เราก็สิบอกว่าประหยัดเงินแหน่นะประหยัดเงินแหน่หรือบางครั้งเราไปขอเงินพ่อกับแม่ไปขอเงินแม่อยากซื้อขนมเห็นไอติมมาจั่งซี้ไปขอเงินแม่หนูขอเงินซื้อขนมแหน่ขอเงินหน่อยแม่อยากกินไอติมจั่งซี้นะคะแม่ก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีเงินนะ พอเราพอแม่บอกว่าไม่มีเงินเราก็รู้สึกโกรธคอยเบิ่งเด้อนะเวลาที่เรารู้สึกโกรธนะเราจะบอกคอยดูนะถ้าฉันน่ะแต่เฮ็ดงานฉันจะโตขึ้นมานะฉันจะซื้อทุกอย่างที่ฉันอยากได้เห็นไหมเฮาใส่พลังงานด้านลบพอเฮาโตขึ้นมาจิตใต้สำนึกเฮามันจะถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆพอเฮาโตมาจั่งซี้เฮาได้เฮ็ดงานเฮารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงินฉันหามาเงินฉันหายเกลี้ยงเลยอ้าวเฮาเอาไปซื้อโน่นซื้อนี่บางคนอาจจะซื้อของคือมีแล้วก็ซื้ออีกซื้ออีกจั่งซี้คือสะสมคือมีแล้วก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดอิหยังก็ไปซื้อมันมีนี่คือจิตใต้สำนึกจากตอนที่เราเด็กน้อยพร้อมที่เรานะเกิดจากแรงพลังงานลบของเราที่เกิดจากที่เราเอ่อเหมือนกับว่าเราโกรธจัดๆโกรธไผจัดๆแล้วเราเฮ็ดแบบนี้มันก็สิปลูกฝังกับจิตใต้สำนึกเข้ามาจั่งซี้หรือบางคน บางคนจั่งซี้เวลาที่ไปขอเงินกับแม่แม่ก็บอกว่าบ่มีดอกบ่มีเงินดอกไปขอพ่อนั่นอะเราก็ไปขอพ่อเราก็ได้เงินไปกินขนมพอโตขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีเงินนะเราจะต้องไปขอต้องต้องขอคนนะเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีเงินอ่ะเป็นผู้หญิงไม่ต้องมีเงินอย่างเงี้ยเราก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อโน่นซื้อนี่ใช้จ่ายหมดฟุ่มเฟือยค่ะพี่น้องนี่คือคือมันเป็นละเอียดอ่อนนะแบบลึกลงไปเลยคือมันเกิดจากการที่เราถูกปลูกฝังมาจากเด็กๆการที่เราใส่พลังงานลบขับเคลื่อนพอเราโตขึ้นมาเราก็ใส่เงินหมดใส่เงินหมดบางคนทำงานหนักหนักนะคะบ่มีเงินเก็บเลยมันต้องมาฝึกนะคะเราต้องมาฝึกการใส่นะคะใส่ความคิดของเราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ว่าเอ้าฉันน่ะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะว่าเอ้าเงินฉันน่ะมีมากมายเอาเปลี่ยนความคิดใส่โปรแกรมจิตเจ้าของใหม่ถ้ารู้สึกว่าเจ้าของเอาเงินหามาได้เท่าใดก็หมดหมดหมดจั่งซี้โปรแกรมจิตเจ้าของใหม่เลยตลอดเลยค่ะทุกมื้อเลยเช้าแลงเช้าแลงอุ้ยเงินหาง่ายเอ้าก็บอกเจ้าของตลอดนะว่าเงินหาง่ายฉันมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากมายสั่งเจ้าของสั่งจิตเจ้าของอ่ะปลูกฝังจิตใต้สำนึกใหม่เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเขานะคะเขาอาจจะรับรู้จากตอนที่ตอนเด็กน้อยตอนน้อยๆเกิดจากพ่อแม่หรือเกิดจากญาติพี่น้องหรือเฮาเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วเฮารู้สึกว่ามันบ่ถูกใจเฮาตอนน้อยๆเฮาบ่รู้ว่าอันนั้นเป็นความคิดถูกหรือความคิดผิดมันมันมันเอ่อมันบ่มีคนผิดคนถูกนะคะเพราะว่าเฮาคิดลักษณะนั้นมานะคะพอเฮามาโตขึ้นแล้วเฮาสามารถที่จะเปลี่ยนได้ค่ะโดยการที่เฮาปรับวิธีคิดเฮาใหม่ฝึกฝนความคิดของเฮาใหม่ให้รู้จักการใช้เงินให้รู้จักว่าเอ้าเงินมันสามารถที่จะเติบโตได้ตอนนี้นะมีออนไลน์แบบนี้เราสามารถที่จะหาเงินเพิ่มเติมได้อาจจะขายของออนไลน์อาจจะเฮ็ดโน่นนี่นั่นสามารถที่จะมีเงินเพิ่มพูนได้ตลอดเวลาตอนนี้เราก็บอกเจ้าของเลยว่าเงินหาง่ายเงินมันหาง่ายอีหลีเด้ค่ะพี่น้องนะเงินมันหาง่ายอีหลี นอนหลับเงินก็เข้าถ้าเฮารู้จัก รู้จักใช้ระบบรู้จักหาให้ระบบหาเงินให้เฮานะคะมันก็จะเงินเข้าทั้งยามหลับและยามตื่นค่ะพี่น้องนั่นแหละนะคะเฮาต้องสั่งเจ้าของปลูกฝังวิธีคิดเฮาใหม่นะคะสามเลยนะคะสามเลยวิธีที่สามก็คือ เฮาต้องมีเงินเก็บก้อนหนึ่งในบัญชีของเฮาเฮาต้องมีเงินเก็บก้อนหนึ่งในบัญชีนะคะเฮาอายุปูนนี้แล้วอายุเอาสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบบ่มีเงินเก็บมันบ่ได้ค่ะพี่น้องเฮาต้องมีเงินเก็บในบัญชีสักก้อนหนึ่งให้เฮารู้สึกว่าเอ้ามันอุ่นใจเวลาเฮาเห็นเรามีแรงบันดาลมีแรงบันดาลใจเอาเฮาเห็นเงินก้อนนี้แล้วเฮารู้สึกว่าเฮ้ย เงินฉันเพิ่มพูนอุ้ยฉันมีเงินอยู่นะประมาณนั้นถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาเงินบางสิ่งบางอย่างเฮาไปลงทุนแล้วเฮาเกิดเหตุการณ์อาจจะเฮาอาจจะบ่ประสบความสำเร็จหยังสิเฮาอาจจะเจอเหตุการณ์เอาขายของบ่ได้หรืออิหยังมาสิแต่ว่าเฮามาเห็นเงินในบัญชีของเฮาก่อนที่เฮาเก็บไว้นี่เฮาก็รู้สึกอุ่นใจเฮ้ยอย่างน้อยฉันก็มีเงินในบัญชีนะเอา เริ่มใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เอาใหม่นะมันก็เฮ็ดให้เฮามีพลังนะคะมันก็เฮ็ดให้เฮามีพลังขึ้นที่จะสู้ที่จะแบบหาเงินฮึดสู้ว่าเฮ้ยฉันมีเงินอยู่นะฉันทำเพื่อครอบครัวนะเอาลุกขึ้นมาเอาอีกสักตั้งสิเอาลงทุนอีกสักตั้งสินะพอเฮาเห็นเงินเฮาแล้วเฮาสิรู้สึกว่าเอ้านะคะถ้าเฮามีเงินเก็บไว้พี่น้องจักก้อนจังซี่เอาบัญชีนี้ไว้ต่างหากบัญชีนี้เฮาบ่บ่ได้ใส่เอาเงินเก็บไว้อีกบัญชีนึงนะคะมีจักห้าหกบัญชีนะคะเหมือนกับเงินสิกจ่านะคะเวลาเขามีได้เงินเดือนมาเขาต้องแบ่งค่ะพี่น้องแบ่งสิกจ่าให้ได้ไปหา search เบิ่งนะคะสิกจ่าแบ่งแบบใดนะคะแบ่งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะคะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้นะคะอันนี้คือค่าใช้จ่ายในบ้านใช้จ่ายครอบครัวใส่นู่นใส่นี่นะคะเฮาต้องมีมีแบบนี้การบริหารเงินแบบนี้ถ้าเฮาบ่บริหารเงินนะคะเงินของเฮาก็สิบ่เหลือเก็บนะคะถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเงินมันบ่ก็บ่มีเหลือเก็บเฮาต้องหางานเพิ่มพี่น้องตอนนี้นะถึงแม้เฮาสิเฮ็ดงานประจำอยู่เฮาก็สามารถเฮ็ดงานเสริมขายของเสริมขายของเพิ่มในออนไลน์ได้ไปหาเบิ่งเฮามักหยังชอบหยังนะคะตอนนี้นะโลกออนไลน์นะมันมันกว้างกับพี่น้องเฮาสามารถขายได้โดยที่เฮาบ่ต้องมีทุนจักบาทก็ได้บ่ต้องลงทุนจักบาทก็ได้เฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดได้สามารถที่จะเริ่มได้มันมี dropship มันมีมากมายให้เฮาหาเงินบนโลกออนไลน์ขออย่างเดียวคือเฮาอย่าขี้คร้านอย่าขี้เกียจอย่าหยุดทำนะคะถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่อย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าหยุดทำอย่าหยุดสร้างนะคะทำต่อไปนะคะเพื่อครอบครัวของเราเพื่อได้แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยเอาเราทำตัวนี้สำเร็จเราก็เอามาแบ่งปันนะสวัสดีจ้าเราก็เอามาแบ่งปันให้คนโน้นคนนี้เขารู้ว่านี่นะทำแบบนี้แล้วมันได้เงินกำไรเท่านี้เท่านี้นะอ่ามาแบ่งปันนะมาแบ่งปันให้เพื่อนเขาก็จะมีรายได้เพิ่มนะคะแบบนี้นะคะพี่ยายานะคะกับมี่นะคะเหตุระบบนะคะระบบถึงแม้ว่าเฮาบ่มีเงินจักบาทเฮาก็สามารถที่จะเอาสินค้านะไปโพสไปขายนะคะแล้วก็แบ่งกำไรให้นี่คือระบบที่เฮ็ดอยู่สามารถที่เฮ็ด dropship ได้กับพี่น้องบ่ต้องลงทุนจักบาทลงทุนแค่กล้าเอาสินค้าไปโพสไปโชว์แค่นั้นเองค่ะคือหน้าที่ของเฮาเฮาก็ได้เงินส่วนแบ่งของกำไรง่ายมากเลยค่ะผู้ใดที่ กำลังต้องการหาเงินกำลังที่อยากหาเงินเพิ่มเติมเสริมนะคะติดต่อมาได้พี่ญาญ่ายินดีแนะนำปรึกษาได้จ้าฟรีบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายค่ะบ่มีเงินจักบาทก็เฮ็ดได้ค่ะขออย่างเดียวให้เฮามีใจขออย่างเดียวให้เฮาขยันอย่าขี้คร้านยิ่งเฮาบ่มีเงินเฮายิ่งขี้คร้านขี้เกียจนี่พี่น้องเอ้ยนะคะเฮาก็อยู่กับที่เพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องขยันต้องสร้างค่ะพี่น้องอายุเฮา ต้องสร้างพี่ญาญ่าอายุห้าสิบสองปีก็ยังสร้างเอาพี่ญาญ่ามีบ่มีบ่มีค่ะพี่ญาญ่าก็มีก็สร้างเพื่อที่จะแบ่งปันแบ่งปันคนอื่นเอ่อแบ่งปันว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็สามารถได้เงินเพิ่มเฮ็ดแบบนี้ก็สามารถได้เงินเพิ่มนะได้พัน สองพันเข้าบัญชีในเข้ามาซอยค่าน้ำค่าไฟในบ้านมันก็ดีเด้ค่ะพี่น้องนะคะมันจะเฮ็ดถ้าเฮาขยันเฮาก็ได้หลายกว่านั้นนะคะมันก็เป็นหลักหมื่นนะคะเป็นหลักห้าหลักหกหลักแล้วแต่เฮาขยันเฮาขยันหน่อยก็ได้หลักพันขยันหลายก็หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่เฮานะคะแต่ว่าเฮาขยันนะคะผู้ใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้จ้าสำหรับมื้อนี้เอื้อยมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะมื้ออื่นเอื้อยมาแบ่งปันใหม่ค่ะมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊าย